เป็นเป็นโรคครับโรคเชื้อราครับ กิ่งแห้ง
กิ่งแห้ง
ต่อเนื่องเลยตลอดครับจนกระทั่งตายไปครึ่งสวนกว่าครับตายไปร้อยห้าสิบต้นครับ
ร้อยห้าสิบต้นเลย
ครับ
และหลังจากที่เราใช้ไปเนี่ยแล้วเรามีโรคที่เราเคยว่าเมื่อกี้ว่ากิ่งแห้งอะไรต่างๆนะ มันเป็นยังไงบ้าง
ไม่มีครับไม่มีโรคเลยครับตอนนี้ปัจจุบันนี้ไม่มีเลยครับ
หลังจากที่เรา <coughs> พ่นไปแล้วน่ะพอที่เราดูแลเนี่ยนะแล้วพี่กุ้งเห็นการเปลี่ยนแปลงยังไง
ต้นสมบูรณ์ใบสมบูรณ์ดีครับ
คำว่าสมบูรณ์ของพี่กุ้งคืออะไรฮะ
ใบหนาใบเขียวใบใหญ่ครับ
อืม
โรคไม่มี ระบบรากสมบูรณ์ครับ
พ่นทุกกี่วันนะคะปกติแล้ว
เจ็ดวันถึงสิบวันครับ
เจ็ดวันถึงสิบวันที่ทิ้งไว้ลูกขนาดนี้ทำไมถึงคิดยังไงคะตอนแรกเลยอะคุณคิดยังไงคะ
อืม
สองร้อยห้าสิบลูกก็มีคิดคิดยังไงคะ
อันนี้ลองใช้ดูครับลองยาว่าดีมันดีจริงไหมมันก็ได้ผลครับ
ถ้าดีจริงเราต้องติดอยู่ทุกลูก
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อันนี้คิดว่าลองดีว่างั้นเถอะ
<laughs> ไม่เคยไม่เคยไว้
ครับ
ลองแล้วก็ได้ดีจริงๆ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตัดสินใจแล้วไม่มีไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ไม่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ท่านเพื่อนพ้องพี่น้องการเกษตรที่เคารพครับ ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนของการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนพร้อมด้วยหญิงเกษตรมาอยู่ที่หมู่สามบ้านสตอน้อยตำบลตกพรมอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี เพื่อจะมาดูประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของคู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซาน ในการที่เขาปฏิบัติงานให้กับต้นไม้ สร้างความสมบูรณ์จนถึงขั้นที่เรียกว่าต้นทุเรียนหมอนทองอายุสิบสองปีมีลูกถึงสองร้อยห้าสิบลูกต่อต้นพร้อมแล้วพบกับเจ้าของสวนทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ผมขออนุญาตทราบชื่อจริงนามสกุลจริงของพี่ผู้หญิงก่อนครับชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อประหยัดแก้วขุนค่ะ
ครับ
ค่ะ ชื่อเล่นชื่อรัฐค่ะ
อ๋อพี่รัตนะครับพี่ผู้ชายล่ะครับผม
ชื่ออนันต์ปีพืชครับชื่อเล่นชื่อว่ากุ้งครับ
กุ้งนะครับสวนที่นี่เนี่ยปลูกทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
พันหมอนทองครับ
มันมีจำนวนสักกี่ไร่ครับ
ยี่
สามสิบไร่
ยี่สิบแปด เออ
ยี่สิบแปดถึงสามสิบไร่
ครับ
ค่ะประมาณ
ซึ่งโดยประมาณไว้อย่างนั้นยี่สิบแปดถึงสามสิบไร่แล้วก็มีจำนวนต้นทุเรียนที่ให้ผลผลิตเนี่ยนะครับกี่ต้นครับ
ค่ะ ตอนนี้ผลผลิตน่าจะอยู่ราวสองร้อยต้นค่ะ
สองร้อยต้นนะครับ
ค่ะ
เราเนี่ยมีต้นทุเรียนที่อายุสิบสองปีอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
มีกี่ต้นครับอายุสิบสองปีเนี่ย
สิบสองปีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยต้นครับ
และต้นอื่นล่ะครับ
ประมาณ สามปีก็มีครับ
อ๋อ
สองปีหนึ่งปีมีมันตายไปเยอะครับ
พี่กุ้งครับตอนที่รู้จักครั้งแรกเนี่ย คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยเรารู้จักมากี่ปีแล้วครับ
ปีที่แล้วครับแต่ใช้ไม่เต็มที่ครับแต่ปีนี้ใช้เต็มที่ครับ
หมายถึงปีหกสองหกสอง
ปีหกสองใช่ไหม
เห็นไหม
หกสามเพราะว่าถ้าใช้ปีที่แล้วมันจะมาออกผลปีนี้ไงแสดงว่าต้องรู้จักตั้งแต่ปีหกสองป่ะประมาณ
ครับ อ๋อ รู้จักตั้งแต่ปีหกสองนะครับเนาะ
ครับ
ปีหกสองที่เรารู้จักนั้นก็ใช้จากการแนะนำของใครครับ
ป้าน้องครับก็ลุงสมยศครับเขายาใช้ดีครับ
ป้าน้องนะ
ใช้ได้น้ำหนักดีลูกโตผลใหญ่ ลูกขยายดีครับผมคิดว่า มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าไม่น่าเชื่อ
นะครับ
ครับเลยลองใช้ดูครับ
ตอนแรกใบมันไม่ค่อยจะเท่าไหร่อ่ะ พอ หลังจากทดลองใช้ดูประมาณไม่กี่วันเรามาดูใหม่โอ้โหใบน่าดูเลยสวยมากเลยตอนนั้นที่
คำว่าไม่กี่วันนั่นบอกผมได้ไหม
ประมาณอีกเจ็ดวันประมาณ
ประมาณนั้นนะ
ค่ะเจ็ดวันค่ะ
พ่นไปแล้วเจ็ดวันปัญหาครั้งแรกตอนนั้นอ่ะตอนที่เรายังยังไม่เจอปัญหาที่เจอเป็นเรื่องโรคเรื่องภัยไข้เจ็บอะไรของต้นไม้เป็นอะไรครับ
เป็นเป็นโรคครับโรคเชื้อราครับ
อืม
เป็นโรคเชื้อรา
ตรงเขา เขารู้
อืม
กิ่งกิ่งแห้ง
อืม
กิ่งแห้ง
ครับ
อืม
เชื้อราเชื้อรากิ่งแห้งนี่มันเป็นมาตั้งแต่เรียกว่าต่อเนื่องมาตลอด
ต่อเนื่องเลยตลอดครับจนกระทั่งตายไปครึ่งสวนกว่าครับตายไปร้อยห้าสิบต้นครับ
ร้อยห้าสิบต้น
ครับ
แล้วเราลงทุนไปเท่าไหร่ครับตอนนั้นน่ะ
ปี ปีแรกลงทุนไปประมาณแปดแสนต่อปีครับ
หมายความเฉพาะกิ่งพันธุ์นี่นะและการดูแลรักษานี่หรือไงหรือว่า
การรักษาครับ
ลงทุนไปแปดแสน
ต่อปีครับ
ต่อปี ลงทุนมาสองปี
ครับ
ปีหกสามน่ะ เราก็เก็บผลผลิตจากคู่หูครั้งแรกถูกไหม
ครับ
ตอนนั้นน่ะเราใช้คู่หูเนี่ยแล้วเริ่มใช้ยังไงครับ
หนึ่งลิตรต่อน้ำสองพันลิตร กับหนึ่งซองต่อน้ำหนึ่งพันลิตรครับ
อ๋อนี่นี่หนึ่งลิตรนี่
ครับ
น้ำสองพันลิตร
ครับ
หนึ่งซอง
หนึ่งซอง
ค่ะ
ใส่ไปในน้ำหนึ่งพันลิตร
หนึ่งพันลิตร
ครับ
อ๋อเราใช้อะไรผสมมะเค
ไม่ผสมครับพ่นสองอย่างนี่แหละครับ
ล้วนๆเลย
ครับ
และหลังจากที่เราใช้ไปเนี่ยแล้วเรามีโรคที่เราเคยว่าเมื่อกี้ว่ากิ่งแห้งอะไรต่างๆนะ มันเป็นยังไงบ้าง
ไม่มีครับไม่มีโรคเลยครับตอนนี้ปัจจุบันนี้ไม่มีเลยครับ
เหรอ
จากที่มาดูนี่ก็ไม่มีแผลแห้งใบ มันเขียว ได้ผลผลิต ดกมากปีนี้
อ๋อ
ได้เยอะมาก
นี่ก็คือว่าผลของการใช้เวิลด์แพลนท์ก็เป็นผลผลิตของปีนี้ทั้งหมดถูกไหมฮะ
จ้ะ ค่ะ
ครับผม
พี่จะมีนัดการเก็บผลผลิตเนี่ย ตอนไหนครับ
ประมาณสิ้นเดือนเมษายนนี่ครับ
สิ้นเดือนเมษายนนี้ถือว่าเป็นการเก็บผลผลิตครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองแล้ว
ครับ
อ๋อนี่ผมมานี่มีการตัดไปครั้งแรกแล้ว
ตัดไปแล้วครับ
ตัดไปครั้งแรกนั่นตัดไป
วันที่สิบเก้าครับ
สิบเก้าเมษา
ครับ
ตอนนั้นน่ะร้อยต้นที่ออกผลผลิตเนี่ยเราตัดไปแล้วกี่ตันครับ
ห้าตันกว่าครับ
ห้าตันกว่าแล้วนะ
ครับ
ตอนนี้มันเหลืออยู่อีกกี่ตัน
ประมาณสามสิบกว่าตันได้ครับ
เห็นเมื่อกี้ตอนผมเกริ่นไว้ตอนต้นน่ะ เป็นความจริงไหม
เป็นครับต้นละสองร้อยห้าสิบลูก
ที่ ต้นหนึ่งนี่นะ
ครับสองร้อยลูกมีร้อยเจ็ดสิบแปดสิบมีครับ
ขั้นต่ำเลยกี่ลูกคะที่
ขั้นต่ำดังนั้นแล้วถ้าเราเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ
ขั้นต่ำก็อยู่ประมาณร้อยสามสิบคือต้นเล็กครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบผลต่อต้นก็น่าจะเป็นไปได้ถูกไหมครับ
ครับ
พอเราหลังจากที่เรา <coughs> พ่นไปแล้วน่ะพอที่เราดูแลเนี่ยนะแล้วพี่กุ้งเห็นการเปลี่ยนแปลงยังไง
ต้นสมบูรณ์ใบสมบูรณ์ดีครับ
คำว่าสมบูรณ์ของพี่กุ้งคืออะไรฮะ
ใบหนาใบเขียวใบใหญ่ครับ
อืม
โรคไม่มี ระบบรากสมบูรณ์ครับกินรากขาว
อืม
รากขาวนี่มันเป็นยังไงเออผมเพิ่งได้ยินว่ารากขาวนี่มันยังไงครับ
ครับ เป็นเป็นรากฝอยครับรากในพุ่มตรงในพุ่มครับ
อ๋อรากฝอยมันจะเป็นสีขาวๆขึ้นมาใหม่
อืม
ครับ
อืม
เรียกว่าการแตกรากดีมาก
ดีมากครับ
อืมอืม
กินอาหารทางดินครับ
ลำต้นล่ะคะลำต้น
ลำ
ลำต้นเป็นไงครับ
ตัวต้นเขา
ลำต้นสมบูรณ์ใหญ่เขียวครับ
เขียว
โรคไม่มี
อ่า
เวลาลมอะไรโยกมาอะไรเนี่ยความแข็งแรงของกิ่งของก้านเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เมื่อก่อนมันก็หักครับ มันกรอบ ทุกวันนี้มันก็เหนียวครับเพราะเราก็ทำไว้หลายอย่างเนาะ
แล้วขั้วลูกล่ะครับเวลาที่เขามาตัดมาอะไรนี่เขาเขาบอกไหมว่าขั้วของผลของเราต่อกับต้นเนี่ยเป็นยังไง
ผลขั้วใหญ่ครับลูกใหญ่น้ำหนักดีครับ
แล้วอย่างตอนตอนช่วงที่เขารัดอ่อนกันค่ะที่นี่เจอปัญหาอะไรบ้างปะคะ
ไม่ไม่เจอครับถึงใบอ่อนจะออกมาก็ไม่มีปัญหาครับ มันออกตามปกติของมันครับ
อ๋อ ค่ะแต่ก็คือไม่ร่วง
ไม่ร่วงครับ
ค่ะพ่นทุกกี่วันนะคะปกติแล้ว
เจ็ดวันถึงสิบวันครับ
เจ็ดวันถึงสิบวันที่ทิ้งไว้ลูกขนาดนี้ทำไมถึงคิดยังไงคะตอนแรกเลยอะกุ้งคิดยังไงคะถ้าเป็นที่สวนอื่นๆเขาอาจจะไม่ค่อยกล้ากันอ่าเพราะมันร้อยกว่าไง
ผมก็ ใช่ครับ
ถ้าสิบปีมันอาจจะแบบสักร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะอันนี้แบบคือร้อยกว่าเป็นสองร้อยก็มีอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
สองร้อยห้าสิบลูกก็มีคิดคิดยังไงคะ
อันนี้ลองใช้ดูครับลองยาว่าดีมันดีจริงไหมมันก็ได้ผลนะครับ
ถ้าดีจริงเราต้องติดอยู่ทุกลูก
อ๋อ อ๋ออ๋อค่ะ
อันนี้คิดว่าลองดีว่างั้นเถอะ
ไม่เคยไม่เคยไว้
ครับ
ลองแล้วก็ได้ดีจริงๆ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตัดสินใจแล้วไม่มีอะไรไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ไม่
ค่ะ
ครับ อย่างพี่น้องเกษตรกรครับข้างหลังผมนี่นะครับที่เห็นอยู่นี่นะครับที่มายืนตรงนี้นี่คือต้นประวัติศาสตร์นะครับว่านี่คือสองร้อยห้าสิบผล เห็นว่าเวลาคนมามัดระยงระยางเนี่ยหัวแทบถลอกแตกกันไปหลายคน
ใช่ครับ
เพราะอะไรครับ
มันลูกมันเยอะครับ
ลูกมันเยอะมันเบียด
ครับมันแน่น
ใช่เป็นพวงเลย
เป็นพวงก็มี
ครับ
อ๋อ
อ่าเนี่ยค่ะที่แล้วเอ่อพูดถึงทุเรียนพวง
อืม
อ่า
แล้วหนอนอะไรเงี้ยคะมีไหมคะเวลาลูกมันชิดกันในอดีตเนี่ยมันก็จะมีหนอนมีอะไรที่มันเจาะลูกเป็นมีไหมคะ
ไม่ไม่มีครับ
อืม ไม่มี เมื่อก่อนเป็นอยู่
อ๋อ
เมื่อก่อนนี่เยอะครับตอนนี้ไม่มีมีก็มีน้อยครับส่วนน้อยมาก
เห็นบอกว่าพอเก็บเสร็จจะต้องอะไรนะเขาเรียกล้างใบ
ล้างใบเก่าทิ้งครับ
ล้างต้นอ่าเขาเขาทำยังไงอะคะ
เออ มันยังไงเรื่องล้างใบเก่าล้างใบใหม่เนี่ย
ค่ะ
คือล้างใบเก่าทิ้งคือใบเก่าเนี่ยมันเลี้ยงลูกไว้เยอะแล้วปีนี้ ถ้าเลี้ยงปีหน้าไปมันคงไม่ถึงครับมีปัญหาใบอ่อนแน่ใบมันจะร่วงลูกจะร่วงครับ
ก็คือเขาเรียกใบมันก็มีอายุของมันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็พ่นยาครับใบกระลุดครับ
อ๋อเหรอฮะ
อ่า
มันก็มีอายุของมันครับผมก็สลัดทิ้งสลัดทิ้งก่อนที่จะเป็นดอกปีหน้าครับทำดอกปีหน้า
อ๋อแล้วก็แล้วค่อยฟื้นฟูใหม่ค่อยสร้างใบใหม่
ครับ ใช่ครับ
อ่า
อืม มันก็ฉีดยาตัวเนี้ย
แล้วเราจะสร้างด้วยอะไรครับตอนนั้นเราสร้างด้วยคู่หู
อ๋อ ค่ะ
ใช้คู่หูฉีดตลอดนี่แหละครับ
อ่า
อ๋อ
ใบใหม่สมบูรณ์ใบเก่าก็ต้องทิ้งครับธรรมชาติของต้นไม้
โอ้นี่ก็ถือเป็นเทคนิคของพี่กุ้งเลย
ค่ะเป็นเทคนิคแต่ว่าในช่วงที่เขาอ่าทิ้งใบอะไรหมดอ่ะเขาล้างใบเขาก็ต้องใช้คู่หูเพื่อ
ครับ ครับ
เพื่อสร้างสร้างใบใหม่ใช่ไหมคะเพื่อฟื้นฟู
ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
ครับ
ไปเรื่อย
พี่น้องเกษตรกรฟังตรงนี้ให้ดีนะครับเพราะคือหมายความว่าต้องใช้อย่างต่อเนื่องถูกไหมครับ
ๆอืม
ต่อเนื่องครับ
ค่ะ
ถ้าเจ็ดวันก็ต้องเจ็ดวันสม่ำเสมอไป
ครับ
อืม
สิบห้าวันก็ต้องสิบห้าวันสม่ำเสมอไปอย่างนี้ถูกไหมครับ
ถูกครับ
อ๋อดังนั้นท่านอย่าทิ้งระยะเวลา
อืม คืออย่าหยุดใช้
ครับ
อย่าหยุดใช้
ว่างั้นเถอะค่ะเมื่อสมัยก่อนนะคะก่อนที่จะมาเจอคู่หูเนี่ยใช้พวกสารพวกเคมีต่างๆอ่ะในสวนเนี่ยเราต้องใช้อะไรบ้างคะเช่นฮอร์โมน
ครับ
เช่นจับใบเช่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรา
ทุกทุกอย่างครับฮอร์โมน
ค่ะ
พวกสาหร่าย
ค่ะ
พวกเคมีพวกปุ๋ยพวก
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างจีปาถะเนี่ยแล้วทำให้ดินเสียครับต้นเราเน่า
กี่อย่างได้คะเนี่ยประมาณสักกี่อย่างคะเนี่ย
ผสมทิ้งกับข้างละเจ็ดแปดอย่างนะครับ
โอ้โห
แต่ทุกทุกวัน
เออ
เออ
นี้ใช่อย่างเดียวคือเวิร์กแพน
ค่ะ
เบอร์แพน
ครับ
ค่ะ
คำว่าจุกจิกก็หายไป
หายไปครับ
ไม่ต้องไปคิดมาก
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็ทางดินก็ยังใช้อยู่
ใช่อยู่ครับ
ค่ะแล้วก็อย่างฮอร์โมนต่างๆก็คือไม่ได้ใช้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ใช่เลยครับใช่แต่เวิร์กแพนอย่างเดียวครับ
แล้วพวกยาล่ะคะยาฆ่าแมลงยาราพวกนี้คะ
ยาฆ่า ยาฆ่าแมลงใช้กับปังตามปกติครับแต่ เทคนิคคือผมใช่คือหมายความว่าผมแยกพ่นครับ
แยกพ่นอ่า
ครับ สาเหตุฮอร์โมนพวกยาฆ่าแมลงนี่มันมันฆ่าอย่างนี้เลยครับมันสามารถจะเข้ากันไม่ได้ มันจะมีผลเสียอยู่ครับ
อ๋อ
ปกติฮอร์โมนจะกินช่วงเช้าครับ ช่วงบ่ายจะเป็นพวกแมลงครับพวกหนอนพวกเชื้อราพ่นยาคือแยกพ่นดีกว่าครับจะได้ผลครับ
อ๋อ ค่ะ
กว่าจะได้ผลทุเรียนอย่างเนี้ยหลังจากเก็บเกี่ยวที่แล้วแล้วเริ่ม
ก็มาใช้ค่ะ เริ่มบำรุงต้น
ใช้อ่ะ เริ่มบำรุงต้นเนี่ยเราใช้ต้นทุนไปเท่าไหร่ครับ
ช่วงที่แล้ว
ประมาณประมาณสองแสนกว่าครับ
แล้วตอนก่อนหน้านู้นที่บอกว่าแปดแสนกว่านั่นน่ะ
อันนั้นใช้เคมีครับ
แปดแสนกว่าใช้
ครับ
ตอนที่ใช้แปดแสนเนี่ยผล
เคมี
เอ่อ เรื่องรายได้ที่ได้รับ มันเป็นไงบ้างคะ มันได้สัดส่วนมันเป็นไงบ้าง
ได้ ได้น้อยครับได้ประมาณปีละสองล้านกว่า
หลังจากลงทุนสองแสน
ครับ
เห็นว่าเก็บไปแล้วห้าตัน
ครับ
แล้วเขาให้เรากิโลละเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบห้าบาททุกลูกครับถัวเฉลี่ยแล้วลูกเล็กลูกใหญ่ตกประมาณสามกิโลครับ
สามกิโล
ครับ
อืมประมาณสามกิโล
นี่ก็มาตรฐานสิครับ
ครับ
มีใครเข้ามาดูสวนพี่ไหม
เข้าครับ
เข้ามาชมสวนแล้วไหม
ชมครับ
อืม
ชมว่า ใบสวยลูกใหญ่ดกดีครับ
พี่ชายมาสวนทองบุรพาแล้วเขาบอกว่าที่เนี่ยลูกมันเยอะทำไมไม่ตัดทิ้งมั่ง
อา
เขากลัวว่าต้นจะเลี้ยงลูกไม่ไหวจะไม่ผ่านนะจะไม่เข้ากล่องไม่ได้จะไม่ถึงนะสามโลเขาว่านะ
เออ อืม อ๋อ คือลูกลูกเยอะ
เขาว่าถ้ามันกิโลเดียวกิโลฝานี่มันป๊อกแป๊กหมดอ่า
<chuckles> อา ๆ
เขาบอกกิ่งจะตายแล้วก็เดี๋ยวใบหล่นเลี้ยงลูกไม่ไหว
อืม อืม อืม
แต่ไม่ใช่เลยเนี่ยใบเต็มต้นเลย <laughs> พร้อมเลยเนี่ย
ตอนนี้คือใบเป็นไงบ้าง ใบตอนนี้ก็คือมองไม่เห็นลูก
ตัดลูกแล้วยังพร้อมเลยใบอ่ะใบเก่าไม่ทิ้งแล้วก็ใบใหม่ก็ยังยังเกิดมาก็เต็มสมบูรณ์เหมือนเดิมก็ต้องทดสอบอ่ะเราใช้เต็มที่แล้วเราต้องทดสอบไว้เลยบอกไม่ต้องตัดสั่งคนงานเลยไม่ต้องตัด
เออ ค่ะ อืม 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 อืม
เออห้ามดูซิว่าเราก็ใช้เต็มที่แล้วดูไหมติดไหมเพราะว่าใบเราก็สมบูรณ์ด้วย
อืม ค่ะ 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 แล้วสรุปแล้วเป็นไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้
ลูกมันขนาดมัน
หกโล
โอ้
ห้าหก
<chuckles> อืม
ตัดลูกออกไปก็เหมือนทุเรียนที่พร้อมที่จะมีใหม่ได้
อืม หมายถึงพร้อมที่จะไป ไป ไปต่อได้เลยอา
ได้อีกได้เลย
อืม
ดูต้นไม่มีหนอนไม่มีแผลไม่มี
อืมต้นเขาสม
จากที่ก่อนนู้นน่ะ เหลืองจะตายพายหมดแล้วชาวบ้านแถวเนี้ยรู้หมดแหละผู้ใหญ่คูณยังรู้เลย
ค่ะ ไม่ได้นะ
ผู้ใหญ่คูณยังรู้เลยว่าตายหมดสวนไม่เหลือแน่พูดแล้วขนลุกเลยเนี่ย
<chuckles> เออ
เออคิดว่าใครก็ว่าตายหมดแล้วจนพี่สะใภ้ตอนนี้จะเอาแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะเอาละ
อ่
ตอนนี้ตอนนี้เห็น
<laughs> จะเอายาตัวนี้ละ
า
ตอนนี้เห็นอยู่ต้นหนึ่ง ก็คือว่าตรงนู้นน่ะค่ะ
อืม
ที่สภาพเขาคือกำลัง
อืม
กำลังออกใบ กำลังแตกใบ
ฮะ
เออ
กำลังฟื้นขึ้นมา อันนี้คือแสดงว่าต้นนี้มันแย่ที่สุดเลยเปล่าคะ
เออ
หรือมันเป็นไง
แย่ครับแย่ที่สุดแล้วครับ
อ๋อ แต่มีลูกแล้วใช่ไหม มีลูกด้วยใช่ไหม?
มีครับตัดไปหนนึงแล้วด้วยนี่มีอีกหนที่สองอีกแล้ว
อ๋อ
คนงานจะโค่นทิ้งไม่ให้
อา
ออกออกตลอดครับ
โค่นเอาเอายามาฉีดก่อน
ค่ะ อ้อ
อ่ามาฉีดก่อน
เอาคู่หูมาฉีดก่อน
ฉีด
ครับ
ค่ะ
ก่อนฟื้นแล้วไปดูเลย
พอเห็นผลว่าเราเป็นไง
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคงเอาแล้วปีเนี้ยมองดู
<chuckles> เออ
ปีนี้เอาแน่นอน
พอเขาเอาไปช่วงที่ว่าเขาเป็นลูกแล้วเลยไม่กล้าลองเขาดูว่าถ้าปีนี้
หายขึ้นมา
อ๋อ
ได้ผลไหม
ได้ห้า
อืม
ลูกโตไหม
คิดไว้ในใจเนี่ยห้าสิบตันบวก
อืม
เพราะว่าเขามาเหมาหกล้านไม่ปล่อย
อ๋อ
อ่า
คือเหมาทั้งสวนเนี่ยนะ
ลงของจีนมา อ่าฟ้ามเลยทุกลูกแล้วแต่
อา เอาละค่ะ นี่ฉลัง เฉลยแล้ว <laughs>
อ่า <laughs> หกหกล้านไม่ปล่อยเพราะว่าเราตีว่ายังไงก็ห้าสิบตันบวกเพราะว่าเริ่มเริ่มปุ๊บพอเราฉีดไปปั๊บเนี่ยนะจากที่ว่าดอก
อา ค่ะ
ที่ออกน่ะติด
ค่ะ
ติดลูกทุกลูกเลย แล้วเขียวแล้วก็เริ่มเริ่มออกแบบ
อา
เป็นลูกเท่าลูกไข่ลูกหมากนี่เขียวแล้วก็งวงนี่ยาวใหญ่ออกมาเลย
ค่ะ ยาวอา
เห็นแล้วว่าสมบูรณ์ทุกลูก
อา
ผมอยากจะบอกให้พี่ทั้งสองท่านเอาท่านแรกก่อนดีกว่า
ครับ
อืม
ให้พี่กุ้งได้ฝากพี่น้องเกษตรกรที่กำลังครับพี่น้องเกษตรกรที่กำลังดูอยู่
ถึงเกษตรกรอืม
หยุดเมื่อกำลังใจครับขอให้ขยันขึ้นมาใช้ยาพวกแผ่นดีฝ่าลบเลี่ยงสารเคมีครับ
พี่รัฐครับของพี่รัฐเนี่ยในฐานะที่ว่ามันมีความปลื้มปิ่มปิติกับผลิตภัณฑ์คู่หูอย่างไรบอกพี่น้องเกษตรกรครับ
อา
ใช้ตัวนี้แล้ว ต้นที่ตายก็ฟื้น ผลผลิตได้มาก เรามองแล้วว่าทำให้เราหลุดหนี้หลุดสินได้ ภูมิใจยาตัวนี้มาก
อืม
จะใช้ตัวนี้ได้ตลอดเลย
นะโห
ดีมาก <laughs> จ้ะ
เนี่ยค่ะ
สุดยอดมากครับ
ค่ะ
จ้ะ
ภูมิใจนะครับจะใช้ยาตัวนี้ตลอดคำว่ายาตัวนี้ก็คือนี่นะครับเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซาน
จ้ะ แพนค่ะ
นี่หันหน้าให้เห็นชัดๆกัน
ค่ะ
อืม
คู่หูมหัศจรรย์ที่พี่น้องรู้จักกันดี
ค่ะ
อืม
นะครับวันนี้มิสเตอร์เวอร์แพน
ครับ
มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและหญิงเกษตรซึ่งได้มาดูแลมาตรวจสอบพร้อมทั้งมาให้กำลังใจ
ค่ะ
ที่ พี่น้องเกษตรกรจะได้มีเครื่องมือดีๆปัจจัยสำคัญคู่หูมหัศจรรย์ใช้กันนะครับวันนี้ภูมิใจจริงๆกับที่แห่งนี้พร้อมแล้วผมขออนุญาตลาพี่น้องเกษตรกรไปก่อนวันนี้เราทั้งสี่ขออนุญาตสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวิลด์แพลนท์ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้